ตอนนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนั้นพร้อมที่จะทำงานในการบริหารงานเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ชนะเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ซึ่งเป็นการชนะแบบขาดลอยจากการเลือกตั้งนะคะภายใต้การสนับสนุนของทีมงานของชลบุรีกับบุรีรัมย์นะคะซึ่งนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรของบุรีรัมย์นั้นออกมาชื่นชมพลตำรวจเอกสมยศและทีมงานนะคะพร้อมกับเชื่อมั่นว่าสมาคมฟุตบอลภายใต้การบริหารงานของทีมชุดใหม่จะทำได้มีประสิทธิภาพนะคะและก็ย้ำเลยนะคะว่าต้องทำตามนโยบายห้าแฟร์ที่ได้ประกาศเอาไว้ค่ะ
นี้ก็วันนี้ก็คุยกันอยู่ครับก็บอกว่าคะแนนเสียงหกสิบสองเสียงเนี่ยมันกดดันนะ ความคาดหวังของแฟนๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ในทั่วประเทศแฟนบอลไทยเนี่ย จะ เขาคาดหวังจากผู้บริหารสมาคมชุดใหม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องแสดงให้เห็นแล้วก็ต้องทำตาม นโยบายที่ประกาศในแฟร์ทั้งห้าด้านให้ได้นะครับซึ่งก็ท่านนายกเองก็ คงเริ่มที่จะต้องทำงานผมเห็นท่านจะนัดประชุมสภากรรมการในวันที่สิบห้านี้แล้วนะครับก็คงต้องเร่ง มือในการทำงาน เรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่อยากฝากไปถึงสภากรรมการกับท่านนายกก็คือ การจัดการทั้งสามลีกนะครับทั้งไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งและดีสองอย่างมืออาชีพมีกฎกติกาที่ชัดเจนทุกอย่างโปร่งใสนะครับจัดระเบียบให้มันแฟร์สมกับที่ประกาศนโยบายไว้นะครับอันนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วแน่นอนที่สำคัญกว่าก็คือว่าการจัดการในเรื่องผู้ตัดสินนะครับการจัดระบบผู้ตัดสินและวิธีการในการจัดการผู้ตัดสินเนี่ยมันต้องยุติธรรมและโปร่งใสสำหรับทุกทีมนะครับป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาวิพากษ์วิจารณ์อีกอันนั้นเป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องให้ความสำคัญครับ คือวันนี้ไม่ต้องมาเอื้ออะไรให้บุรีรัมย์นะครับ แค่นี้ผมก็เป็นแชมป์ทุกแชมป์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องมายุ่งอะไรกับผมขอให้ชีวิตผมทำฟุตบอลได้แล้วก็ช่วยกันพัฒนาฟุตบอลไทยก็พอละ
นี่เป็นหนึ่งคำฝากเอาไว้ของผู้สนับสนุนหลักของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในการที่ทำให้จนเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่นะคะซึ่งว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่เนี่ยยืนยันแล้วนะคะว่าจะไม่มีการปลดซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจากการทำทีมชาติอย่างแน่นอนนะคะ